พุทธองค์ทรงตรัสไว้ในตอนหนึ่ง ทั้งซาบซึ้งประทับจิตคิดเสมอ ทุกย่างเท้าก้าวไปไม่เผลอเลอ ภาวนาอยู่เสมอว่าใกล้ตาย ประดุจหนึ่งเขาจูงโคสู่ที่ฆ่า ยิ่งใกล้เข้าใกล้เข้ามาน้ำตาไหล ยิ่งใกล้เข้าใกล้เข้ามาน่าใจหาย น้ำตาโคไหลนองต้องดินชาย ทุรนทุรายเพื่อชีวิตอนิจจา สัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นที่สุด ยึดสมมุติมุดกันใหญ่ทำไมหนา หยุดสักนิดแล้วคิดพิจารณา มรณาแล้วทุกสิ่งต้องทิ้งวาง เป็นคำก่อนเตือนจิตเตือนใจที่พุทธองค์เพิ่นกล่าวไว้ โลกของเฮาเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย บ่คือข้องเก่าบ่คือข้องหลัง การพัฒนา เจริญหูเจริญตา การไปมาเที่ยวทางง่าย บ่ลำบากคือสมัยก่อน อัศจรรย์ใจโอบอกแตงโมสั่งแตกต่าง เบิ่งหน่วยยาวเบิ่งหน่วยก้อมม่นป้อมดังเลขศูนย์ อัศจรรย์ข้าวปุ้นบ้านเฮาเฮ็ดได้เลียมือ คนปะถือว่าของเก๊กเอิ้นขนมจีนจ้อย อัศจรรย์คำปล่อย หากินตับกินไตคนปล่อยได้แสบนี หากินฉี่เลยบ่ปล่อยให้มันมอยแน่กะไข่ อัศจรรย์คำกล่าวไว้ในหมู่มวลมนุษย์ นายกำท่าสมมุติฉี่อ่อนงัวว่าเป็นเพีย จนได้เลี่ยเมื่อจำจำกินลิ้นอร่อย โพดแท้ดอกแสก้อยขันได้จำฉี่อ่อนงัว อัศจรรย์ชีวิตมัวม่อนไตเท่าไง เข้าไปเน่าในฟักเอิ่นว่าเป็นดักแด้ หน่อยกะแว่เป็นบีหนีมาเป็นม่อนไต จากไผเป็นแม่ไผดักแด้และบีสอนโอเปลี่ยนวัน บักงิ้วแขนอยู่ต้นนั้นบัดปิวลง บักงิ้วแขนอยู่ต้นนั้น ปิวลงบัดเป็นนุน เอามายัดใส่หมอนเสียนอนกับปานนั้น อัศจรรย์ใจโอ มาแลนซ้ำๆก็ยังพากันเอิ้นว่าลูกยาง บัดผู้บ่าวกับผู้สาวยางนำกันแท้ๆสาว่าเอิ้นว่าแลนนำ <laughs> เป็นพญาผู้เฒ่าเพิ่นเว้าไว้ ก็เลยเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ก็ถือว่าเป็นธรรมดาเนาะคำแต่ละเปิง เออคำแต่ละคำมันบ่คือกัน โลกนี้ปรุงเสริมแต้มตะการตาโกเด่น เป็นดังราชรถเอคนงามย่องว่าคลองหลาย ผู้ปัญญาขี่ลายได้หม่นอยู่ดูสวย จนง่วงง่วยลืมหลงเมิดม่นมั่วฟ้า ผู้ปัญญาแจ้งแววไว้ใสส่อง ไปตามข้องพระพุทธเจ้าบ่ค่าของดอกเลียงกาม กันหลายๆคำหลายๆปัญญามีโอกาสก็สิมาจาจิโจ้ยให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง เออเป็นธรรมะเป็นภาคพื้น หรือว่าม่วนเก่าข้องหลังเฮาเว้าให้พ่อให้แม่ผู้ติดตามช่องพญาศิลป์พญาธรรม อาตมาภาพพระลือชัยเนาะอนุโมทนาสาธุขอเจริญพร